นี่หน้าหนาวของเมืองทรุมเซอร์โน ประเทศนอร์เวย์จ้ะ ทางเหนือ บรรยากาศกลางวันช่วงบ่าย 3 โมงค่ะ 3 โมงเศษๆ แหละ นี่แหละจ้ะ สวัสดีจ้า พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะ เห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนสวยๆ ก็เลยจิเก็บภาพ มันแปลกประหลาดดีจ้ะ ย่าดาวก็เลยจิลองมาเก็บดู มันแปลกดี เห็นกัน นี่มันก็เวลา 3 ทุ่มเหลืออีก 10 นาทีจ้ะ มันแปลกดีเนี่ย ดูท้องฟ้าดูอะไรเถอะ เป็นแปลกๆ นะจ๊ะเนาะ ก็ทำไมตัวมันใหญ่แท้ แล้วก็ย่าก็ลองกล้องเด้อจ้ะ ย่าดาวยังลองกล้องอยู่ ยังปรับไม่ถูกว่าจะเอาตัวใหญ่ตัวน้อยน่ะ ดูท้องฟ้าดูอะไรเด้อจ้ะ ขนาดเวลา 3 ทุ่มมีแต่ก้อนเมฆ กี่รอดูแสงเหนือก็แสงเหนือก็ไม่ขึ้น สีแดงๆ เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยจ้ะ เป็นก้อนเมฆน่ะ ก้อนเมฆก็สีก็ขาว ปกติมันจะเป็นสีขาวเนี่ย แต่มันเป็นสีแดง แดงล่าเลย ต่างไหมจ๊ะ ต่างเนาะ เป็นแปลกๆ แต่ก็หนาวอยู่ดอก แต่ว่าย่าก็อยากมาถ่ายให้ดู เห็นมันนั่นอยากมาลองกล้อง แล้วโทรศัพท์มันเมียมันชินมือ เลยมาลองกล้องดู ก็ที่ถ่ายได้ประมาณนี้แหละจ้ะ อยากทำอันน้อยดึง ซูมน้อยดึง ซูมใหญ่ดึงให้ดู แต่ว่ามันย่าดาวปรับไม่เป็น มันก็แปลกดีเนาะจ้ะ นี่คือเมืองทรุมเซอร์เด้อจ้ะ เกาะทรุมเซอร์นอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ เห็นนะ แต่มันไม่สวยไม่อะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ แต่ว่าเห็นมันแปลกดี ปกติมันถ้ามันเป็นดำๆ ยังนั่นคือ นั่นก็ท้องฟ้าเด้อจ้ะ ดำๆ ทางล่างนั่น แต่ว่ามันไม่เปิดทางบน มันเป็นก้อนเมฆหมด ก้อนเมฆนี่ก็จักยี่เป็นนี่เมฆอะไรแบบไหน ทำไมมันเป็นกันนี่ เป็นม่าน เป็นอะไรไปทั่วไปเลย มันเป็นแปลกๆ เนาะ ท้องฟ้าก็ได้ มีใครเห็นบ้างไหมจ๊ะ เป็นแปลกคือย่าดาวว่าไหมวะน่ะ ท้องฟ้า ดูฝั่งนี้ดูจ้ะ โอ้ ลูกเต้ากลับมาบ้านแล้วนะ ลูกเต้ากลับมาบ้านแล้ว ออกไปซื้อของกัน มัน 3 ทุ่มแล้ว ดูนี่มีอัน เออ แปลกคักพี่น้องเอ้ย แปลกไหม ตั้งนี้นะ แดงลาเบิดเลยท้องฟ้า แปลกแต่ก็สวยเนาะจ้ะ สวยแปลกๆ <laughs> ท้องฟ้าสีแดง ก้อนเมฆเป็นสีแดง มันถูกสะท้อนไอ้นั่นนี่ ไอ้ดวงขีดตะวันนี่ แสงตะวันนี่ เออ หนักหนาหนาพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ในหมู่บ้านเนี่ย นี่เป็นบนท้องฟ้าจ้ะ เปียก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  ที่นี่ก็ดูคลิปตอนช่วงกลางวันเลยจ้ะพี่น้อง อันกลางคืนพอละจ้ะ ดูช่วงกลางวันดู มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรชวนพี่น้องออกเที่ยวจ้ะ อากาศดี ก็เลยจะออกเที่ยวกัน เดินไม่ไหวก็เลยนั่งรถเอาจ้ะพี่น้อง พูดตามจริงวางแผนกันไว้วันนี้จะว่าจะพากันไปเดินไปสูดอากาศ หม่องเขาเล่นสกีเล่น อะไรก็ไร เล่นใส่ล้อรองเท้าน่ะ <laughs> นี่ถนนเป็นนี่ บ่อสระน้ำเป็นน้ำแข็งนั่นแหละจ้ะ แล้วย่าก็เดินไม่ไหวก็เลยจะมาออกไปนอกเมืองดูนอกเมืองกันก่อนพี่น้องนั่นจ้ะ ดวงตะวันขึ้นโลเลย นี่คือบรรยากาศตอนช่วง 3 โมงเย็นจ้ะ นี่ก็วันธรรมดารถก็อาจจะติด แต่ว่าก็ไม่ติดเท่าไหร่ไง ปลอดโปร่งกัน ตอนนี้เราก็ถึงห้าง แวะทางแวะไปห้างดังแล้วจ้ะ ไปทางนี้ยักษ์ตานี่ ไปทางนี้ อันนี้เราก็จะไปนี่จ้ะ ทางหน้านี่ก็สะพานไปเครื่องบินลงขึ้นลง เราจะไปฝั่งนู้นจ้ะ ฝั่งกัวระยะน่ะ ฝั่งไปนู่นจ้ะ ทิววิวทิวทัศน์ให้ดู นี่คือบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ตะวันชื่นใจที่สุดคือมองเห็นดอกแคแล้วจ้ะ คนอยู่แถวนี้ นี่วงแหวน เราเลือกที่จะไปทางไหนมาทางไหน ไปทางนี้ก็จะไปในตัวเมืองเขาถ้ำก็ได้ ลอดเกาะก็ได้ หรือจะไปทางนี้ก็ ตรงไปนี่ก็ไปกัวระยะ ทางรถบังอยู่นี่ ไปทางนี้ก็ไปห้าง ไปทางห้าง ไปทำนาได้ นี่ก็เราที่ตรงไปนู่นจ้ะ ตอนนี้รถก็จอดจ้ะ ติดไฟแดง วงแหวนมันจราจรติดขัดช่วงนี้พี่น้อง ไป ตาเราเลี้ยว <laughs> เราก็มุ่งหน้าตรงไปนู่นเลยจ้ะ ไม่ได้แวะไปทางไหน ก็ตรงหน้าไปนู่น จิฝั่งไปกัวระยะ จิไปทางหม่องตะวันขึ้นล่ะจ้ะ หม่องตะวันมา เห็นตะวันนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้เราก็ลอดสะพานที่เครื่องบินขึ้นลงจ้ะ เพราะตอนนี้มันคือสนามบินเมืองทรุมเซอร์นอร์เวย์ เป็นสะพานที่ให้รถลอดถ้ำ ลอดสนามบินได้นะจ้ะ บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศตอนลอดถ้ำมา จะเห็นไหมพี่น้อง เห็นตอนลอดสะพานเมื่อกี้มานี่ ทางนี้จ้ะ นี่คือสนามบินพี่น้องดูกันเนาะจ้ะ นี่คือสนามบิน เมืองทรุมเซอร์ ที่บ้านย่าดาวมาอยู่ตรงนั้นจ้ะ นี่ดูบรรยากาศช่วงกลางวันพี่น้อง นี่คือบรรยากาศช่วงกลางวันจากอันเด้อจ้ะ ฝั่งที่นู่นไปก็เรียกควาระยาจ้ะพี่น้อง ควาระยาจ้ะ นี่ถ้าล่องแสงเหนือมาจอด ถ้านักท่องเที่ยวมาได้เด้อจ้ะ ถ้ามันไม่มีโควิดแล้วเนี่ย ตรงวันแผงลาตากปลานี่จ้ะ เขาก็มีคนมาดูแสงเหนือกัน ถ้าแสงเหนือขึ้นหลายๆนี่ตรงนี้จ้ะ นักท่องเที่ยวก็มาคือกันตรงนี้ นี่จ้ะทางเข้าสนามบินจ้ะ นี่เราก็จะมุ่งหน้าต่อไปนู่นต่อ เราไม่ได้แวะสนามบิน <laughs> สะพาน ให้ดูช่วงกลางวันชัดๆเลยจ้ะ อาจจะเสียงดังหน่อยเด้อ เพราะว่าย่าไม่ได้ติดไมค์ เสียงรถ โอ้ ตอนนี้น้ำลงเนาะ น้ำทะเล นั่นสะพานจ้ะที่เห็นนั่นสะพานข้าม วงแหวนให้อีก นี่ก็คือทางเข้าสนามอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าเขาไม่ให้รถส่วนตัวเข้า ทางนี้รถไอ้คันนั้นจ้ะ ให้ดูตอนข้ามสะพานกันเนาะจ้ะเนาะ เครื่องบินกำลังลง พี่น้องเห็นไหม นู่นแหละ เห็นไหมจ้ะ เครื่องบินกำลังลงเลย ลงไปแล้ว ต้นไม้บังแหละ เครื่องบินกำลังลงพอดีเลย มาไม่ทัน ไม่ได้ขึ้นบนหลังสะพาน บนคอสะพานเอง ตรงนั้นสะพานสูงเนาะ ได้เห็นเนาะจ้ะเนาะ มาช้านิดนึง ตอนเครื่องบินกำลังลง นี่จ้ะ นี่แหละคือบรรยากาศตอนอยู่บนสะพาน เอาวิวทิวทัศน์เมืองทรุมเซอร์นอร์เวย์มาให้ดูด้วยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานฝั่งจากสนามบินจะข้ามจากเกาะทรุมเซอร์ จะข้ามไปไอ้ควาระยา เกาะควาระยาจ้ะ หน้าหนาวของเมืองทรุมเซอร์ประเทศนอร์เวย์จ้ะ ทางเหนือ บรรยากาศกลางวันช่วงบ่าย 3 โมงค่ะ 3 โมงเศษๆแหละ นี่แหละจ้ะ วิวทิวทัศน์ก็สวยดีจ้ะ ไว้ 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 ไว้
Vi kjører til Eide først.
เดี๋ยวขากลับมาว่าจะไปทางนี้จ้ะ ทางฝั่งนี้ แยกทางนี้ ไปดูที่บ่อนแสงเหนือขึ้น คืนนี้ไม่แน่ อาจจะมีแสงเหนือขึ้นอีกพี่น้อง แต่ว่าก็ดูย่าจะถ่ายได้ไหม ถ่ายด้วยมือถือเนาะจ้ะ ยืมกล้องลูกหลายก็ปรับของเขาไม่เป็น เกรงใจเขา เขาจะมาถ่ายให้เขาก็เหนื่อยงานพอแฮงแล้วนะ ที่ลูกเขาเมียเขาอีก นี่จ้ะ นี่เราก็ถ้าจะไปดูแสงเหนือ พวกย่าก็จะมาก็จะแวะมาทางนี้ นี่วันนี้ยิบไป เอดาก็ยิบไปทางนู้นจ้ะ เลี้ยว คนที่นี่เห็นแสงตะวันก็เหมือนงัวเห็นดอกแคเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ รถติดแหละ <laughs> โอ้ มีคนเล่นไอ้นั่นพร้อมพี่น้อง เล่นก็เรียกเล่นไหลเงยตก เห็นไหมจ้ะ เขียวๆ บินขึ้นบินลงป่าไม้บัง หาหนูแอนในสปินเลย เห็นไหมพี่น้องเขียวๆ นะจ๊ะ Hva heter den på norsk?
Ku. Ku.
Nei, hva det er spille?
Spille.
Har nu en spille som er blåser og han som er fly, en gå nedแล้วนะ Nu går nedนะ
Å, fallskjerm.
ฮะ På engelsk.
Og kite. Kite.
Kite.
Kite, ja.
เดี๋ยวให้ดูเบิ่ง เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง ให้มันพ้นตรงนี้ มันบังต้นไม้บังกันจ้ะ ถ้าเขาไม่ลง เดี๋ยวกลัวเขาจะลงก่อนกันแหละ เขาพยายามจะบินขึ้น มันขึ้นไม่ได้ ถ้าเล่นสกีจ้ะ แต่คล้ายสกีอะ แต่ว่าเขาจะอันลมเนาะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้จ้ะ ตรงนี้พี่น้องนี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะ คนเล่นสกีมาจ้ะ บังใจจ้ะ พี่น้องเห็นไหมจ้ะ เห็นชัดไหม นั่นแหละจ้ะ นี่มุ่งหน้าต่อไป เห็นแสงตะวัน ดวงตะวัน ไปดูด้านข้าง ดูด้านข้างกันนั่นจ้ะ นี่คือด้านข้าง ไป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  พักกล้องจักหน่อยก่อนจ้ะ